สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำเครื่องมือช่างนะครับ ตัวนี้เป็น ชุดเครื่องมือช่างนะครับ ตัวนี้เป็นชุดวัดกำลังอัดนะครับ เป็นแบบสี่หัวก็มีสี่หัวต่อแบบเนี้ยนะครับ ก็สี่ขนาดเลยนะครับ หลักๆที่ใช้ลูกค้าสั่งไปก็จะใช้แค่ตัวเล็กนะครับ ตัวสิบมิลตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิบสองมิลนะครับ มีแกนต่อยาวให้หนึ่งตัวนะครับ อลูมิเนียมนะครับ ใช้สำหรับต่อเข้ากับหัวตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ปักเข้ากับฝาสูบที่เป็นเกลียวหัวเทียนนะครับ แล้วก็ค่อยต่อสายนะครับ แบบนั้นก็จะทำงานในช่องทางที่ลึกได้ดีกว่านะครับ เพราะว่ารถตัวเนี่ยมันซอกหลืบมันเยอะนะครับ ถ้ามีแค่สายกับหัวเนี่ยอาจจะเข้าถึงได้ยากนะครับ ก็เกจวัดก็ ทั่วไปนะครับ ก็วัดแรงอัดได้ ยี่สิบ บาร์นะครับ แล้วก็ สามร้อย พี เอส ไอ นะครับ ส่วนอีกตัวก็จะเป็นตัว วัดแรงดันนะครับ ของปั้มติ๊กรถหัวฉีดนะครับ ก็ มีเกจหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีสาย แล้วก็ข้อต่อวัดนะครับ โอริงซีลสองตัวนะครับ ก็ใส่ระหว่างตัว หน้าปัดระหว่างกับตัววัดนะครับ โอริงตัวนี้นะครับ พอถ้าไม่ใส่เนี่ยมันก็จะล็อกแรกล็อกแรกนะครับ ก็ สำหรับช่างก็ แนะนำว่ามี มีติดไว้ก็ดีกว่านะครับ ตัว วัดแรงอัดนะครับอืมคือของเนี่ย อันนี้จะเป็นแทบจะล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นชุดตัวค้างสต็อก ผมเหลืออยู่ไม่ถึงสิบอันนะครับ ผมจะให้ราคาพิเศษปกติตัววัดแรงอัดเนี่ยจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ผมให้เลยนะครับ ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนนะครับ ก็ได้ของตามนี้เลยนะครับ ส่วนตัววัดแรงดันปั้มติ๊กก็ยังเป็นราคาปกติอยู่นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ราคาก็ จับต้องได้นะครับ ไม่แพงมาก ท่านใดต้องการเครื่องมือนะครับ ไว้สำหรับใช้งานไว้ติดร้านนะครับ ทำให้ร้านเราก็ดูมีมาตรฐานนะครับ อัปเกรดร้านขึ้นไปด้วยนะครับ มีติด ไว้แต่ไม่ได้ใช้นะครับ ดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มีของนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม ทักถามเข้ามาได้นะครับ ใน Facebook Pethmotor นะครับ